กาวอนหรือโคลอีลีสมาชิกคนที่ สอง จากวง MEOVV ค่าย The Black Label ผู้ที่มีใบหน้าเหมือนปาร์คมินยองส่วนสูงที่สูงกว่า
และ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เรียกได้ว่าเป็นคนที่ครบเครื่องทาง visual และก็ทักษะ เพราะกาวอนมีความสามารถทางด้านการร้อง การเต้น การแรป รวมไปถึงการเล่นไวโอลิน จากประวัติของเธอนะคะ เธอเคยเป็น trainee ที่ วาย จี ถึง ห้า ปีด้วยกัน ก่อนที่จะย้ายมาเป็น trainee ที่ The Black Label เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด วงในเล่าว่าเธอถูก train เพื่อให้เดบิวต์ในฐานะ Baby Monster และเธอยังเคย train กับแดเนียลวง NewJeans สมัยที่ยังเป็น trainee ที่ วาย จี ด้วยกันอีกด้วย แต่แล้วโชคชะตาความเหมาะสมและเวลาค่ะทำให้กาวอนหรือที่ทุกคนเรียกกันว่าโคลอี้เนี่ยถูกวางตัวให้เป็น member คนที่ สอง จากวง MEOVV ซึ่งหลังจากที่เปิดตัวออกมาก็คือสร้างความว้าวให้กับไทม์ไลน์มากๆ เพราะเธอเนี่ยมีหน้าตาละม้ายคล้ายกับปาร์คมินยอง และภาพลักษณ์ของเธอที่ดู fierce ดูโมเดลเนี่ยก็สร้างความตื่นเต้นให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก
นี่คือเพชรเม็ดงามอีกหนึ่งเม็ดที่กำลังจะมาเขย่าวงการ K-POP ค่ะ